เผยราคาอย่างเป็นทางการ Toyota Yaris Minorchange เริ่มต้นที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ถึง หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท เพิ่มระบบ Safety Sense Toyota Yaris Minorchange ปี สองพันยี่สิบ เปิดราคาอย่างเป็นทางการ ดังต่อไปนี้ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตร Entry CVT ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดสอง ลิตร Sport CVT หกแสนเก้าพัน บาท หนึ่งจุดสอง Sport Premium CVT หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งจุดสอง Sport Premium CVT with Black Roof หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท มิติตัวถังรถยาว สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ใช้เครื่องยนต์เบนซินรหัส สาม เอ็น อาร์ เอฟ เค อี สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว Dual วี วี ที ไอ อี ขนาด หนึ่งจุดสอง ลิตร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ซีซี กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก เจ็ดสิบสองจุดห้า คูณ เจ็ดสิบสองจุดห้า มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด สิบสามจุดห้า ต่อ หนึ่ง กำลังสูงสุด เก้าสิบสอง แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตร ที่ สี่พันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Super CVTi รองรับน้ำมันสูงสุด อี ยี่สิบ สิ่งที่เพิ่มขึ้นในรุ่น Yaris Minorchange ปี สองพันยี่สิบ ได้แก่ เปลี่ยนไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ เปลี่ยนล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ เพิ่มระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ เพิ่มระบบไฟ Follow Me Home เปลี่ยนวัสดุตกแต่งภายในห้องโดยสารสีเงินเข้ม เพิ่มช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี สอง ตำแหน่งสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพิ่มระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ เพิ่มกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ เพิ่มระบบเตือนก่อนการชน เพิ่มระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน เพิ่มสีตัวถังภายนอกสีขาวมุก Platinum White Pearl เพิ่มสีตัวถังภายนอกสีฟ้า Cyan Metallic เพิ่มรุ่นหลังคาดำ Sport Premium with Black Roof ปรับราคาเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาท แล้วแต่รุ่นย่อย อุปกรณ์มาตรฐานระบบช่วยเหลือการขับขี่ และระบบความปลอดภัยที่มีใน Yaris Minorchange ทุกรุ่นย่อย ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง ม่านนิรภัย และหัวเข่า ภายนอก ล้ออัลลอย สิบห้า นิ้ว สีทูโทน พร้อมยาง หนึ่งแปดห้าทับหกสิบ อาร์ สิบห้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนส์ฮาโลเจน ไฟหรี่ไฟหน้า แอล อี ดี Light Guiding ไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light ที่ชุดกันชนหน้า ไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟหรี่ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Light Guiding ไฟเบรกดวงที่ สาม แบบ แอล อี ดี เสาอากาศแบบครีบฉลาม Shark Fin ระบบเบรกด้านหน้าดิสเบรก ด้านหลังดรัมเบรก พวงมาลัย Power ไฟฟ้า อี พี เอส กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ภายในห้องโดยสาร โทนสีดำหรือสีเบจแล้วแต่รุ่นย่อย เบาะนั่งคนขับปรับด้วยมือ หก ทิศทาง เบาะนั่งผู้โดยสารตอนหน้าปรับด้วยมือ สี่ ทิศทาง เบาะนั่งทรงสปอร์ตหุ้มด้วยผ้า พวงมาลัยปรับได้ สอง ทิศทางขึ้นและลง พวงมาลัยหุ้มด้วยหนังตกแต่งด้วยแถบสีเงินเมทัลลิก ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงและจอ เอ็ม ไอ ดี บนพวงมาลัย หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ เอ็ม ไอ ดี แบบสี ที เอฟ ที สี่จุดสอง นิ้ว มาตรวัดเรืองแสงออปติตรอน ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ เครื่องเสียงวิทยุ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ พร้อมเครื่องเล่น ดี วี ดี หน้าจอเครื่องเสียงระบบสัมผัสทัชสกรีนขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ช่องเชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ช่องเชื่อมต่อ ยู เอส บี ช่องเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ รองรับ Micro เอส ดี Card ระบบโทรออกด้วยเสียง Voice Call Recognition ระบบเชื่อมต่อไร้สาย Bluetooth ลำโพง หก ตำแหน่ง อุปกรณ์อำนวยความสะดวกและระบบความปลอดภัย Safety Convenience ระบบตัดการทำงานเครื่องยนต์อัตโนมัติ Start Stop System ระบบเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home ระบบกุญแจ Smart Keyless Entry ปุ่ม Start เครื่องยนต์ Push Start Button ระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ระบบป้องกันการลื่นไถล ที อาร์ ซี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เอช เอ ซี ถุงลมนิรภัย เจ็ด ตำแหน่ง ที่คู่หน้า ด้านข้าง ม่านนิรภัย และหัวเข่า กล้องมองภาพขณะถอยจอด เซ็นเซอร์กะระยะช่วยจอดด้านหลัง กุญแจ Immobilizer ระบบสัญญาณกันขโมย ที ดี เอส กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้า ด้านหลังรถ Video Cam Recorder สีตัวถังภายนอก สีขาวมุก Platinum White Pearl รุ่น Sport Premium สีฟ้า Cyan Metallic รุ่น Entry และรุ่น Sport สีเงิน Silver Metallic สีเทา Grey Metallic สีดำ Attitude Black Mica สีแดง Red Mica Metallic สีเขียวมะนาว Citrus Mica Metallic ในรุ่น Entry หรือรุ่น Sport สีขาว Super White ในรุ่น Entry หรือรุ่น Sport รุ่น Yaris Sport Premium with Black Roof หรือหลังคาดำ ได้แก่ สีขาวมุกหลังคาดำ สีแดงหลังคาดำ สีเขียวมะนาวหลังคาดำ สีฟ้าหลังคาดำ อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ